สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อไกเกิลครับ
หนูชื่อลิตาค่ะ
วันนี้เราจะไป present กันครับ
อาชีพที่หนูอยากเรียนคือเชฟ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ ต่อไปเราจะไป present
อาชีพทำขนม ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องมะนาวค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องวาวาค่ะ
การลงคะแนนอาชีพที่หนูอยากเรียน อาชีพที่หนูอยากเรียน ผู้ชายอยากเรียนทหาร นักวิทยาศาสตร์ นักดับเพลิง นักฟุตบอล กัปตันเรือ
ผู้หญิงอยากเรียนคุณหมอ เชฟทำขนม คุณครูนักวาดรูป
สรุปผู้ชายอยากเรียนทหารมากที่สุด
สรุปผู้หญิงอยากเรียนเชฟทำขนมมากที่สุด
ขอเสียงตบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อไตตันครับ สวัสดีค่ะหนูชื่อไมล่าค่ะ
ไหนละ เอ้ยอย่าส่ง
สรุปอาชีพที่หนูอยากเรียนมากที่สุด คือเชฟทำขนมแล้วก็ทหาร ไล่ละ ไล่ล่าง สรุปเรื่องที่หนูอยากเรียนมากที่สุดคือเชฟทำขนมหวาน
ตบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะ นั่งลงได้
สวัสดีครับ หนูชื่อน้องรัก วันนี้เราจะมานำเสนออาชีพ เชฟทำขนมหวานหรือ pastry chef ขอบคุณครับ
ตบมือให้กับเพื่อนหน่อยเก่งมาก
สวัสดีครับ ชื่ออาคินครับ
สวัสดีครับผมชื่อทาวเวอร์
วันนี้ผมจะมาแนะนำประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับเชฟทำขนมหวานครับ ไตเกิลไปที่จีนเจอคนทำขนม แก้มไปกินขนมปังกับพ่อแม่ ตินตินไปเซ็นทรัลลาดพร้าวไปเจอคนทำขนมเค้กเชอรินและมะนาวไปตลาดเจอคนทำเบเกอรี่ ลิตา ไปห้างเจอคนทำขนมเค้ก ไนล่าและไบตัน ไปห้างเจอคนทำขนมปัง ข้าวกล้าไปบิ๊กซีเจอคนทำขนม รักและทาราไปเซเว่น เจอคนทำเยลลี่หมี ครูกับมาตาไปเซเว่นเจอคนทำเบเกอรี่แอชเชอร์ไปโรงแรมอวกาศเห็นคนทำขนม ขอบคุณครับ
เทมไปเซ็นทรัลพระรามเก้าเจอเชฟทำขนม อายะไปเจอไปเซเว่นเจอเชฟทำขนม ทาวเวอร์ ไปเซ็นทรัลพระรามเก้าไปกินขนมปัง อีคิวไปบิ๊กซีเจอเชฟทำช็อกโกแลต ไปเซ็นทรัลไปเห็นเชฟทำช็อกโกแลต พี่พัดอยู่คอนโดเจอพนักงานเลี้ยงไอศครีม บาบา เจอ มาม่าเปิดร้านเบเกอรี่ โฮปไปคาเฟ่ เจอคนทำขนมปัง ไอชินไปเซเว่นเจอ ยังไงช็อกโกแลต ชุนไปกินขนมเค้ก ปิงปิงไป ขนมเจอร้านขนมปังแถวบ้าน ขอบคุณครับ
ตบมือให้กับเพื่อนหน่อยเก่งมากค่ะนั่งลงค่ะนั่งลง
สวัสดีครับผมชื่อทีครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อปิงปิงค่ะ
ขนมที่เด็กๆรู้จัก มาการอง ไอศกรีม ช็อกโกแลต คัพเค้ก ขนมปัง เจลลี่หมี เค้ก แซนด์วิช ขนมปังไส้หมู ขนมปังไส้กรอก
ขนมปังแดง ขนมปังสตรอเบอรี่ ขนมปังหมูหยอง พิซซ่า คุกกี้ช็อกโกแลต ไอศกรีมขนมปัง เค้กองุ่นเขียว คุกกี้ ขนมปัง ช็อกโกแลต เค้กรูปครีม เค้กหน้าครีม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ตบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมากค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อพัทครับ คำถามที่เด็กๆอยากรู้ คำถามของไอครีม เยลลี่นอกจากเซเว่นอีเลฟเว่นซื้อที่ไหนได้อีกบ้างคำตอบซูเปอร์มาร์เก็ตร้านโชห่วย คำถามของเชอรีนขนมปังทำยังไงคำตอบนำแป้งมานวดเป็นก้อนแล้วนำไปอบ คำถามของชูนเบเกอรี่คืออะไร คำตอบเค้กขนมหวาน คำถามของลิตาเค้กซื้อที่ไหนได้บ้างคำตอบเซเว่นอีเลฟเว่นคำถามของพัดปิงปิงมาตาเค้กทำยังไงคำตอบเตรียมส่วนผสม 1 เนย 2 แป้ง 3 นม 4 ไข่ 5 ยีสต์ วิธีทำ 1. นำส่วนผสมรวมกัน 2. นำไปอบ 3. ตกแต่ง คำถามของข้าวกล้าคัพเค้กซื้อที่ไหนคำตอบเซเว่นอีเลฟเว่นคำถามของเทมและไบรตันค่ะไอศครีมทำยังไงคำตอบ ขั้นที่ 1 ใส่นมสดน้ำตาลกับกลิ่นที่ชอบ 2 เทใส่ถุงซิปล็อกปิดให้สนิท 3 นำถุงที่มีส่วนผสมใส่ลงในภาชนะที่มีน้ำแข็งและเกลือ 4 เขย่าแรงๆ 5-10 นาที 5 นำออกมาทานได้ คำถามของอายะไมเคิลเฮลโฮเชฟใส่ชุดอะไรบ้างคำตอบชุดกันเปื้อนหมวกถุงมือ ฝั่งนี้ใช่ไหมครับคำถามของว่าวอาวาทาราแอคเชอร์ มาการองทำยังไงคำตอบใส่ไข่แดงน้ำตาลและน้ำส้มซาเดคิสเทผสมกันคนแล้วแช่ตู้เย็นเอาออกมาบีบอบใส่ครีมคำถามของมะนาวเยลลี่ทำยังไงคำตอบนำเจลาตินมาต้มแล้วเทใส่พิมพ์รูปต่างๆนำแช่ตู้เย็นคำถามของทาวเวอร์และอีคิวเชฟทำงานที่ไหนคำตอบทำงานที่ห้องครัวคำถามของพีทและแก้ว โดนัททำยังไงคำตอบเตรียมแป้งและน้ำนวดแป้งกับน้ำทำเป็นก้อนกลมนำไปทอดและตกแต่งขอบคุณครับ
ตบมือให้กับเพื่อนหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อทาราค่ะการแต่งกายของเชฟผ้ากันเปื้อนหมวกแมสถุงมือ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเทมครับ
สวัสดีครับผมชื่อตินตินครับ
ข้อดีของการกินขน ข้อดีและข้อเสียของการกินขนมหวาน ข้อดีอารมณ์ดี มีความสุขทำให้อิ่มดีใจ ทำให้อิ่มท้อง ทำให้ดีใจที่ได้กินขนมที่ตัวเองชอบ ขอบคุณครับ
ข้อเสียของการกินขนมหวาน ฟันผุ ทำให้ปวดท้อง เป็นมากทำให้ปวดท้อง น้ำตาลในเลือดสูง
น้ำตาลในเลือดสูงทำให้อ้วน ขอบคุณครับ
ปรบมือให้กับเพื่อนหน่อย
สวัสดีครับ ผมชื่อไตเติ้ลครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อลิตาค่ะ
วันนี้เราจะมานำเสนอนิทานที่เด็กๆแต่ง นิทานที่เด็กๆแต่ง นิทานเรื่อง ขนมขิงกับเรื่อง กับโลกขนมหวาน มีโลกขนมหวาน มีบ้านขนมหวานหลายบ้าน
พี่ฝุ่นจริงๆเข้าไปในใต้โต๊ะ
มีบ้านขนมหวานหลายบ้าน มีเจ้าขนมขิงกำลังทำขนมอยู่ แล้วเจ้าขนมขิงก็ กินขนมหวานที่ตัวเองทำ
ทันใดนั้นเอง เจ้าขนมขิงลืมปิดเตาเกิดไฟไหม้วิ่งออกจากบ้าน แล้ววิ่งไปในบ้านบอกคนอยู่ในบ้านให้มาช่วยดับไฟ ให้คนในหมู่บ้านช่วยมาดับไฟ ดับไฟจนสำเร็จ แล้วเจ้าขนมขิงก็ดีใจ แล้วเจ้าขนมขิงก็เข้าไปในบ้านปิดเตาอยู่ในบ้านอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เอาตบมือให้กับเพื่อนหน่อย
อะไรเนี่ย ขนมที่เด็กๆชอบ ขนมที่เด็กๆวาดรูป แล้วก็ขนมที่เด็กๆทำ ขนมเค้ก หรือขนมเค้กที่เด็กๆทำ ขอบคุณค่ะ
เอาตบมือให้กับเพื่อนหน่อย